ไปดูวงการมวยค่ะ WBC และ WBC มวยไทย รวมพลังช่วยผู้ประสบอุทกภัยที่ภาคใต้นะคะ มีการจัดสิ่งของ สี่ รถบรรทุกขนาดใหญ่มอบให้ศูนย์ประสานงาน รับและส่งต่อความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยค่ะ วันนี้พลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานรับส่งต่อความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยได้เป็นตัวแทนรับมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคจำนวน สี่ รถบรรทุกขนาดใหญ่นะคะ จากพลตรีธนพลภักดีภูมิ ประธานสภามวยโลกมวยไทย และประธานสมาสมามวยแห่งเอเชียนะคะ พร้อมด้วยทีมนักชกแชมป์โลกไม่ว่าจะเป็นโอเล็กซานเดอร์ อูซิก โรเบโต ดูรัน ตลอดจนทีมงานมูลนิธิ WBC Care มิกซ์คริสแมนซัว ประธานโครงการและบุคคลวงการมวยที่เดินทางมาร่วมประชุมใหญ่สภามวยโลกครั้งที่ หกสิบสาม และสภามวยโลกมวยไทยครั้งที่หนึ่งที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพณตอนนี้ค่ะ ซึ่งทุกคนก็เดินทางไปเพื่อร่วมส่งต่อพลังใจมอบสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคฝ่าวิกฤตน้ำท่วมหาดใหญ่สงขลาและภาคใต้นะคะ วันนี้ก็เดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นที่ตั้งศูนย์ประสานงานรับส่งต่อความช่วยเหลือ ถือว่าเป็นศูนย์กลางที่ทางรัฐบาลตั้งขึ้นค่ะ เพื่อรวบรวมและส่งต่อความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วน สู่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในภาคใต้ค่ะ
ความ ตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางภาคใต้นะครับก็ตอนนี้เนี่ยก็มีการบริจาคสิ่งของที่จำเป็นครับซึ่งทั้งถุงนอนนะครับยายาที่จำเป็นนะครับแล้วก็พวกผ้าผ้าอนามัยของผู้ใหญ่นะครับเพื่อให้ พี่น้องที่ประสบภัยทางภาคใต้เนี่ยได้รับการบรรเทาทุกข์ก็อันนี้ถือเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆครับที่ทางสภามวยโลกเนี่ยอยากจะช่วยเหลือประเทศไทยในฐานะที่เราเป็น เพื่อนมนุษยชนด้วยกันนะครับแล้วก็ WBC มวยไทยเนี่ยวันนี้มาทั้ง ผู้ที่มาประชุมมีทั้งหมอนะครับมีทั้ง เยาวชนแล้วก็ครอบครัวต่างๆที่มาเที่ยวเมืองไทยเราก็อยากจะแสดงไมตรีจิตที่ดีนะครับเป็นเพื่อเพื่อความสัมพันธ์กับ คนไทยและก็ประเทศสมาชิกทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกประเทศทั่วโลกครับ
ขณะที่กิจกรรมอื่นๆของงานประชุมใหญ่ WBC และ WBC มวยไทยวันพรุ่งนี้นะคะ จะมีการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นที่สวนเบญจสิริเวลา สิบนาฬิกาและการแข่งขันมวยชิงแชมป์โลก WBC เป็นการแข่งขันมวยสากลค่ะ แข่งขันกันที่โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park เริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ทั้งหมดก็เป็นประเด็นข่าวกีฬาค่ำวันนี้ค่ะ ทั้งสองท่านค่ะ